พิธีบำเพ็ญกุศลศพพระราชวรคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุทธ รับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลศพ อุทิศถวายแด่ พระราชวรคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ณ ศาลาการเปรียญอตุลเถระ วัดบูรพาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เวลา สิบสี่นาฬิกา นำโดยพระเดชพระคุณ พระราชวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุทธ เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล พร้อมด้วยพระสังฆาธิการ คณะสงฆ์ธรรมยุทธจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมพิธี เนื่องด้วยพระราชวรคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเก้านาที ณ กุฏิทิพยาภรณ์ วัดบูรพาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สิริรวมอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หก เดือน หนึ่ง วัน เจ็ดสิบสอง พรรษา ในการนี้ คณะสงฆ์ธรรมยุทธจังหวัดนครราชสีมา รับเป็นเจ้าภาพ บำเพ็ญกุศลศพอุทิศถวายแด่พระราชวรคุณ วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้น้อมถวายกับปิยพันธ์ บำเพ็ญกุศลแด่พระราชวรคุณ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท